ฐานไหมครับ จีซอนมาแล้วครับไปเองครับจีซอนไปเองไปเองลูกนี้จีซอนวิ่งไปกระชากไปแล้วลูกนี้ทันครับจีซอนอย่างทันครับล็อกล็อกเปิดให้เพื่อนนาโมนาโมยิงยิงลูกนี้โอ้โหเบาเกินไปครับลูกนี้โอ้โห จีซอนว่าไงไปยัง วิ่งไล่ด้วยครับไล่ด้วยไล่ไล่บอล ลูกนี้สารฝันตัดบอลขึ้นได้ลูกนี้อังเปาเคลียร์ได้ไหมเอาหมายเลขสิบสามพาบอลไปอังเปาตัดบอลได้ลูกนี้ไม่มีอะไรซับลูกนี้ ยังลูกนี้นี่ ยังไม่ผ่านครับ ออโต้เบียดน้องพากระชากบอลขึ้นมาดึงแล้วครับลูกนี้ส่งให้จีซอนรับบอลจีซอนว่าไงเอา ล้มแล้วลูกนี้ไม่ผ่านครับลูก ล้มลุกคุกคานครับออโต้ออโต้กระชากบอลขึ้นไปเองโอ้โห สุดมันครับในรุ่นนี้เอาหกขวบลงมาเยอะแล้วครับปอพัน FC เอาแล้วครับ มาแล้วครับเอาลูกนี้จับบอลลั่นไปครับสารฝันคามีทุ่มให้จีซอนจีซอนว่าไงถึงหน้าประตูจีซอนโอ้โหไม่ผ่านนาโมนาโมว่าไงให้ อังเปาอังเปาสับลูกนี้อังเปายังยังอังเปายังได้อยู่ยังครองบอลอยู่เอาหมายเลขสิบสามสารฝันกระชากบอลขึ้นมาคนเดียวพาบอลขึ้นมาจิ้มมาโอ้โหลูกนี้ หลุดมาแล้วว่าไงอังเปาสับลูกนี้โอ้โห โดนเคลียร์ออกมาได้ครับลูกนี้ยังอังเปายังเบียดกันอยู่ครับลูกนี้ นโมเคลียร์เอาเปเปอร์อังเปาตับปั๊มบอลลูกนี้อังเปาเปิดยาวลูกนี้จีซอนวิ่งไม่ทันครับลูกนี้แรงเกินไป <laughs> เป็นลูกเตะจากหน้าประตูของ สารฝันกระมี สกอร์ยังตามหลังประวัน FC หนึ่งประตูต่อสี่ครับ